เราจะต้องหนีไปด้วยกัน
ให้ตายเถอะจิวเราก็รู้ว่ามันจะจบยังไง
ไม่ฉันไม่ยอม
เรายังเป็นทีมใช่ไหม
แน่นอนสิ
งั้นก็ทำเพื่อฉันและอย่าพลาดเหมือนกับฉันไป
ฉันเสียใจแบรด
มีปืน
โทษที
เดี๋ยว เดี๋ยว เล็งแล้ว อุ้ย LT LT ไม่ยิงหรอกไปดีกว่าเก็บไว้ก่อน ไปทางไหนวะเนี่ย อุ้ย เป็นครั้งแรกด้วย อยู่ทางซ้ายแล้วแหละ
คุณข้างล่างนั่นน่ะรีบไปที่ดาดฟ้าตึกจอดรถเร็ว